สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพัสดุทุกท่านนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะดิฉันจะนำเนื้อหาความรู้นะคะเกี่ยวกับการอุทธรณ์การร้องเรียนและการทิ้งงานนะคะมาฝากผู้ที่จะเตรียมตัวสอบในหลักสูตร บี หนึ่ง บี สอง บี สาม แล้วก็หลักสูตร ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดู น้อง อะไรคะ น้องสโนไวท์นะคะหรือว่าน้องปุ๊กปิ๊กของเรานะคะน้องปุ๊กปิ๊กเนี่ยจะ ใส่เสื้อนะคะจะเปลี่ยนเสื้อมาตลอดเลยค่ะแต่งชุดอะไรนะคะ แต่ละวันแต่ละวันก็จะเปลี่ยนชุดมาตลอดนะคะคาดว่าน้องปุ๊กปิ๊กน่าจะเป็นดีไซเนอร์นะคะเป็นนางแบบนะคะเอ่อ แสดงชุดต่างๆนะคะเหมือนกับ แคทวอล์กเลยน้องก็จะเปลี่ยนชุดมาทุกวันเลยนะคะ เอ่อสำหรับ อี พี นี้นะคะก็ขอฝากไว้สำหรับผู้ที่จะเตรียมตัวสอบนะคะในหลักสูตร บี หนึ่ง บี สอง บี สาม นะคะเอ่อในหัวข้อของช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ ถ้าท่านผู้ใดสนใจนะคะก็สามารถเข้าไปดูแนวข้อสอบบททดสอบหลังการเรียนแล้วก็เนื้อหาวิชาต่างๆได้นะคะ ในช่อง Sit_Nuts Channel โดยเข้าไปที่ตัวชื่อช่องที่เป็นภาษาอังกฤษกดเข้าไปนะคะกดเข้าไปแล้วนะคะก็จะปรากฏหัวข้อ playlist นะคะ เราก็เอานิ้วของเราไปกดที่หัวข้อ playlist นะคะก็จะมีห้องต่างๆให้เราได้เลือกกันนะคะจะมีห้องสรุปแนวข้อสอบห้องแบบทดสอบหลังการเรียนห้องเนื้อหาวิชาแล้วก็หลักสูตรต่างๆนะคะแล้วก็น้องแมวน่ารักน่ารักนะคะท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปดูไปชมกันได้นะคะสำหรับ อี พี นี้ก็นำความน่ารักของน้องนะคะ น้องๆจะมีน้อง โอเล่นะคะตัวนี้เป็นน้องโอเล่แล้วก็น้องโอลิฟนะคะมาให้ชมกันนะคะ เราก็เริ่มเนื้อหาวิชาของเราเลยนะคะ การอุทธรณ์การร้องเรียนและการทิ้งงานนะคะสำหรับการอุทธรณ์การร้องเรียนและการทิ้งงานนะคะจะมีอะไรบ้างมาดูนะคะสำหรับข้อห้ามนะคะในการห้ามอุทธรณ์นะคะ อันที่หนึ่งก็คือการเลือกใช้วิธี นะคะแล้วก็เกณฑ์การพิจารณาผลอันนี้เป็นข้อห้ามห้ามอุทธรณ์นะคะข้อที่สองนะคะก็คือการยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างตามมาตราหกสิบเจ็ดนะคะกรณีไม่ได้รับจัดสรรหรือมีผลประโยชน์ร่วมกันหรือการจัดซื้อจัดจ้างต่อไปอาจ อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อรัฐได้นะคะหรือว่าการดำเนินการยกเลิกตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะคะ ข้อที่สามนะคะการละเว้นการอ้างถึงพรบกฎกระทรวงระเบียบหรือประกาศที่ออกตามพรบนะคะ ข้อที่สี่นะคะ กรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวงก็คือจะมีกฎกระทรวงที่ออกไปแล้วนะคะ ก็คือเอ่อข้อหนึ่งนะคะ ห้ามอุทธรณ์คุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอรายอื่นที่เข้าร่วมการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุในครั้งนั้น โดยวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปด้วยวิธีตลาดอิเล็กทรอนิกส์นะคะ สอง เอ่อ ห้ามอุทธรณ์ในกรณีที่หน่วยงานของรัฐนะคะ จัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นร่าง ที โอ อาร์ หากผู้ยื่นข้อเสนอมิได้วิจารณ์หรือเสนอแนะร่าง ที โอ อาร์ ผู้ยื่นข้อเสนอ เอ่อ รายนั้นนะคะ จะอุทธรณ์เรื่องของ ที โอ อาร์ นั้นมิได้นะคะ สำหรับการยื่นอุทธรณ์นะคะ ให้ทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้อุทธรณ์นะคะ ยื่นต่อหน่วยงานภายใน เจ็ด วันทำการนะคะ นับแต่วันประกาศผลในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางหรือระบบ อี จี พี นะคะ การวินิจฉัยนะคะ ให้หน่วยงานของรัฐนะคะ พิจารณาและวินิจฉัยอุทธรณ์ให้แล้วเสร็จภายใน เจ็ด วันทำการนับแต่วันที่ได้รับอุทธรณ์นะคะ กรณีที่เห็นด้วยก็ ให้ดำเนินการตามความเห็นนั้นนะคะ กรณีที่ไม่เห็นด้วยกับการอุทธรณ์ก็ให้รายงานความเห็นพร้อมด้วยเหตุผลนะคะ ไปยังคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ภายใน สาม วันทำการนับแต่วันครบกำหนดพิจารณาอุทธรณ์นะคะ สำหรับการดำเนินการนะคะ เมื่อได้รับรายงานจากหน่วยงานของรัฐ ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด แล้วนะคะ ให้คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์พิจารณาอุทธรณ์ให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วันนะคะ นับแต่วันที่ได้รับรายงานดังกล่าวนะคะ หากเรื่องใดไม่อาจพิจารณาได้ทันภายในกำหนดนั้นนะคะ ก็ให้คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ขยายระยะเวลาออกไปได้ไม่เกิน สอง ครั้งนะคะ ครั้งละไม่เกิน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ครบกำหนดเวลาดังกล่าวนะคะ แล้วก็ให้แจ้งผู้อุทธรณ์และผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้างหรือผู้ที่ได้รับการคัดเลือกทราบด้วยนะคะ ในกรณีที่คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์เห็นว่าการอุทธรณ์ฟังขึ้นนะคะ แล้วก็มีผลต่อการจัดซื้อจัดจ้างอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ให้คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์สั่งให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการให้มีการจัดซื้อจัดจ้างใหม่นะคะ หรือเริ่มจากขั้นตอนใดตามที่เห็นสมควรนะคะ ในกรณีที่คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์เห็นว่าการอุทธรณ์ฟังไม่ขึ้น หรือ ไม่มีผลต่อการจัดซื้อจัดจ้างอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ก็ให้แจ้งหน่วยงานของรัฐเพื่อดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างต่อไปได้นะคะ การวินิจฉัยของคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์นะคะ ให้เป็นที่สุดนะคะ ในกรณีที่พ้นกำหนดระยะเวลาพิจารณาอุทธรณ์แล้วนะคะ คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จนะคะ ก็ให้ยุติเรื่องและให้คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์นะคะ แจ้งผู้อุทธรณ์และผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้าง หรือผู้ที่ได้รับการคัดเลือกนะคะ ทราบ พร้อมกับแจ้งให้หน่วยงานของรัฐทำการจัดซื้อจัดจ้างต่อไปนะคะ ผู้อุทธรณ์ผู้ใดนะคะไม่พอใจคำวินิจฉัยของคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์หรือการยุติเรื่องนะคะและเห็นว่าหน่วยงานของรัฐ ต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายนะคะผู้นั้นมีสิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลเพื่อเรียกให้หน่วยงานของรัฐชดใช้ค่าเสียหายได้แต่การฟ้องคดีดังกล่าวนะคะไม่มีผลกระทบต่อการจัดซื้อจัดจ้างที่หน่วยงานของรัฐได้ลงนามในสัญญาจัดซื้อจัดจ้างนั้นแล้วนะคะ สำหรับการร้องเรียนนะคะคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์มีอำนาจหน้าที่ก็คือตามมาตรา สี่สิบสาม นะคะวงเล็บสองนะคะพิจารณาข้อร้องเรียนกรณีที่เห็นว่าหน่วยงานของรัฐมิได้ปฏิบัติให้เป็นไปตามแนวทางของพระราชบัญญัตินี้กฎกระทรวงหรือระเบียบที่ออกตามความในพระราชบัญญัตินี้ วรรคสองนะคะการยื่นข้อร้องเรียนและพิจารณาข้อร้องเรียนตามวงเล็บสองให้เป็นไปตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนด วรรคสามนะคะในกรณีที่พิจารณาข้อร้องเรียนตามวงเล็บสองแล้วรับฟังได้ว่าหน่วยงานของรัฐมิได้ ปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนดนะคะ กฎกระทรวงหรือระเบียบที่ออกตามความในพระราชบัญญัตินี้นะคะให้คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์มีอำนาจสั่งระงับการจัดซื้อจัดจ้างไว้ก่อนได้นะคะเว้นแต่จะได้ลงนามในสัญญา จัดซื้อจัดจ้างแล้วนะคะ วรรคสี่นะคะในกรณีที่คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์กระทำการตามหน้าที่โดยสุจริตย่อมได้รับความคุ้มครองไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่ง ทางอาญาหรือทางปกครองนะคะ ผู้ร้องเรียนนะคะมีสิทธิ์ร้องเรียนดังนี้นะคะ ผู้ใดเห็นว่าหน่วยงานของรัฐมิได้ปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ กฎกระทรวงระเบียบหรือประกาศมีสิทธิ์ร้องเรียนไปยังหน่วยงานของรัฐนั้นหรือคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์นะคะ การร้องเรียนนะคะต้องดำเนินการภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าหน่วยงานของรัฐนั้นมิได้ปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ กฎกระทรวงระเบียบหรือประกาศนะคะสำหรับวิธีการร้องเรียนนะคะการร้องเรียนก็ต้องทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ร้องเรียนในกรณีที่เป็นนิติบุคคลต้องลงลายมือชื่อของกรรมการซึ่งมีอำนาจกระทำการแทนนิติบุคคลและประทับตาของนิติบุคคลนั้นด้วยนะคะถ้ามี ต้องใช้ถ้อยคำสุภาพและระบุข้อเท็จจริงและเหตุผลอันเป็นเหตุ แห่งการร้องเรียนให้ชัดเจนพร้อมแนบเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องไปด้วยนะคะสำหรับระยะเวลาการพิจารณาข้อร้องเรียนนะคะหน่วยงานของรัฐให้พิจารณาให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะคะและแจ้งผลให้ผู้ร้องเรียนทราบโดยไม่ชักช้านะคะพร้อมทั้งแจ้งให้คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ทราบด้วยนะคะ สำหรับการปฏิบัติก็จะอยู่ในข้อระเบียบของกระทรวงการคลังข้อสองร้อยยี่สิบสองนะคะ คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์นะคะก็ให้พิจารณาให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะคะแล้วแจ้งผลให้ผู้ร้องเรียนและหน่วยงานของรัฐทราบด้วยนะคะก็อยู่ในระเบียบกระทรวงการคลังข้อสองร้อยยี่สิบสามนะคะ คำวินิจฉัยของคณะกรรมการอุทธรณ์นะคะให้เป็นที่สุดนะคะ สำหรับการทิ้งงานนะคะ การทิ้งงานก็จะเป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกแล้วไม่ยอมไปทำสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือกับหน่วยงานของรัฐภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ กรณีที่คู่สัญญาของรัฐหรือผู้รับจ้างช่วงที่หน่วยงานของรัฐอนุญาตให้รับจ้างช่วงงานได้นะคะไม่ปฏิบัติตามสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือนะคะแล้วก็เมื่อปรากฏว่าผู้ยื่นข้อเสนอหรือคู่สัญญาของหน่วยงานของรัฐนะคะกระทำการอันเป็นลักษณะเป็นการขัดขวางการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรมหรือกระทำการโดยไม่สุจริตนะคะแล้วก็เมื่อปรากฏว่าผลการปฏิบัติตามสัญญาของ ที่ปรึกษาหรือผู้ให้บริการออกแบบนะคะมีข้อบกพร่องผิดพลาดหรือก่อให้เกิดความเสียหายแก่หน่วยงานของรัฐอย่างร้ายแรงนะคะแล้วก็ผู้ให้บริการงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างมีส่วนได้เสียกับผู้ประกอบการงานก่อสร้างนะคะ แล้วก็การกระทำการอื่นนะคะที่กำหนดในกฎกระทรวงนะคะ สำหรับการแจ้งเวียนให้เป็นผู้ทิ้งงานนะคะก็จะอยู่ในมาตรา หนึ่งร้อยเก้า วรรคสองนะคะ ปลัดกระทรวงการคลังนะคะก็จะมีอำนาจในการสั่งให้เป็นผู้ทิ้งงานนะคะกรณีที่พิจารณาแล้วนะคะก็จะสั่งให้เป็นผู้ทิ้งงาน ในการสั่ง ก็จะแจ้งเวียนให้กับหน่วยงานของรัฐแล้วก็แจ้งเวียนในระบบ อี ที พี แล้วก็แจ้งผู้ถูกทิ้งงานทราบนะคะ แล้วก็ในมาตรา หนึ่งร้อยเก้า วรรคสามนะคะผลของการถูกสั่งให้เป็นผู้ทิ้งงานนะคะกรณีนิติบุคคลนะคะ ทิ้งงานถ้าเป็นการกระทำ เกิดจากหุ้นส่วนผู้จัดการกรรมการผู้จัดการผู้บริหารผู้มีอำนาจดำเนินกิจการของนิติบุคคลนะคะให้สั่งทิ้งงานบุคคลดังกล่าวด้วยนะคะ สำหรับมาตราเก้า วรรคสี่นะคะหลักเกณฑ์การพิจารณาการแจ้งเวียนให้รัฐมนตรีกำหนดนะคะ ในมาตราหนึ่งร้อยสิบนะคะเหตุแห่งการร้องขอเพิกถอนการเป็นผู้ทิ้งงานนะคะ กรณีนี้นะคะก็ จะมี ว่าผู้ทิ้งงานรายนั้นนะคะมีฐานะการเงินมั่นคงมีการชำระภาษีถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็พ้น ระยะเวลา ถูกทิ้งงานตามที่รัฐมนตรีกำหนดนะคะสำหรับการสั่งให้เป็นผู้ทิ้งงานและโดนแจ้งเวียนเป็นผู้ทิ้งงานแล้วนะคะในมาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะคะห้ามหน่วยงานของรัฐจัดซื้อจัดจ้างกับผู้ทิ้งงานรวมถึงนิติบุคคลผู้บริหารนิติบุคคลด้วยนะคะเว้นแต่ได้มีการเพิกถอนชื่อแล้วนะคะ กรณีที่ต้องให้มีการชี้แจงรายละเอียดข้อเท็จจริงนะคะหน่วยงานของรัฐจะต้องกำหนดระยะเวลาให้ผู้ที่ถูกกล่าวหานะคะชี้แจงไม่น้อยกว่าสิบห้าวันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้งจากหน่วยงานของรัฐนะคะ การถูกสั่งเป็นผู้ทิ้งงานมีผลถึงนิติบุคคลธรรมดา หรือผู้แทนนิติบุคคลด้วยนะคะในกรณีที่นิติบุคคลใดถูกสั่งให้เป็นผู้ทิ้งงานนะคะถ้าการกระทำดังกล่าวนะคะเกิดจากหุ้นส่วนผู้จัดการ กรรมการผู้จัดการผู้บริหารหรือผู้มีอำนาจในการดำเนินงานในกิจการของนิติบุคคลนั้นนะคะก็ให้ปลัดกระทรวงการคลังนะคะสั่งให้บุคคลดังกล่าวเป็นผู้ทิ้งงานด้วยนะคะในกรณีที่นิติบุคคลรายใดถูกสั่งให้เป็นผู้ทิ้งงานตามข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าหรือข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะคะให้คำสั่งดังกล่าวนะคะมีผลไปถึงนิติบุคคลอื่นที่ดำเนินธุรกิจประเภทเดียวกันนะคะซึ่งมีหุ้นส่วนผู้จัดการกรรมการผู้จัดการผู้บริหารหรือผู้มีอำนาจในการดำเนินงานในกิจการของนิติบุคคลนั้นเป็นบุคคลเดียวกันกับหุ้นส่วนผู้จัดการกรรมการผู้จัดการผู้บริหารหรือผู้มีอำนาจในการดำเนินงานในกิจการของนิติบุคคลที่ถูกพิจารณาให้เป็นผู้ทิ้งงานด้วยนะคะ ในกรณีที่บุคคลธรรมดารายใดนะคะถูกสั่งให้เป็นผู้ทิ้งงานนะคะให้คำสั่งดังกล่าวมีผลไปถึงนิติบุคคลอื่น ที่เข้ายื่นข้อเสนอ ซึ่งมีบุคคลดังกล่าวเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการกรรมการผู้จัดการผู้บริหารหรือผู้มีอำนาจในการดำเนินงานในกิจการของนิติบุคคล นั้นด้วยนะคะ การเพิกถอนการเป็นผู้ทิ้งงานนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือมีฐานะการเงินมั่นคงนะคะข้อที่สองมีการชำระภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะคะข้อที่สามพ้นระยะเวลาการแจ้งเวียนให้เป็นผู้ทิ้งงานนะคะ สำหรับการดำเนินการเพิกถอนนะคะจะอยู่ในข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะคะผู้ที่ถูกสั่งให้เป็นผู้ทิ้งงานนะคะสามารถยื่นคำร้องขอเพิกถอนการเป็นผู้ทิ้งงานได้นะคะโดยต้องแสดงหลักฐาน ประกอบการพิจารณามาด้วยนะคะ โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้นะคะ หนึ่ง ถูกขึ้นบัญชีเป็นผู้ทิ้งงานมาแล้วไม่น้อยกว่า สอง ปีนะคะ โดยจะต้องไม่ให้ถูกสั่งให้เป็นผู้ทิ้งงานนะคะ เนื่องจากมีการกระทำการอันเป็นลักษณะเป็นการขัดขวางการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรม หรือกระทำการโดยไม่สุจริตนะคะ ทั้งนี้ผู้ขอเพิกถอนที่จะได้รับการเพิกถอนในข้อนี้นะคะ ต้องไม่เคยมีผลประเมินตามหมวดเจ็ดเป็นผู้ไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดและถูกระงับไม่ให้เข้ายื่นข้อเสนอหรือทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐ สอง นะคะ ถูกขึ้นบัญชีเป็นผู้ทิ้งงานมาแล้วตั้งแต่ ห้า ปีขึ้นไปนะคะ และจะต้องไม่ได้ถูกสั่งหรือแจ้งเวียนให้เป็นผู้ทิ้งงาน เนื่องจากมีการกระทำการอันเป็นลักษณะเป็นการขัดขวางการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรม หรือกระทำการโดยไม่สุจริตนะคะ ข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ คณะกรรมการวินิจฉัยอาจเสนอความเห็นต่อปลัดกระทรวงการคลังเพื่อให้มีการเพิกถอนการเป็นผู้ทิ้งงานสำหรับผู้ทิ้งงานที่ถูกแจ้งเวียนชื่อมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบ ปีนะคะ ออกจากบัญชีรายชื่อผู้ทิ้งงานก็ได้นะคะ ข้อ สองร้อย นะคะ ผู้ทิ้งงานรายใดที่ถูกเพิกถอนรายชื่อออกจาก การเป็นผู้ทิ้งงานไปแล้วนะคะ หากผู้ทิ้งงานรายนั้นถูกสั่งให้เป็นผู้ทิ้งงานซ้ำอีกนะคะ ภายในระยะเวลา สาม ปี นับถัดจากวันที่ได้รับการเพิกถอนชื่อ ออกจากการเป็นผู้ทิ้งงานแล้วนะคะ การเพิกถอนการเป็นผู้ทิ้งงานในครั้งหลัง ผู้ทิ้งงานจะไม่มีสิทธิ์ได้เพิกถอนตามข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด วงเล็บหนึ่ง แต่จะมีสิทธิ์ได้รับการเพิกถอนตามข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด วงเล็บสอง เมื่อครบกำหนดระยะเวลา แปด ปี ข้อ สองร้อยหนึ่ง นะคะ ผู้ทิ้งงานที่ประสงค์จะขอใช้สิทธิเพิกถอนการเป็นผู้ทิ้งงานตามข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด วงเล็บหนึ่ง นะคะ ต้องยื่นคำขอเพิกถอนมายังปลัดกระทรวงการคลัง พร้อมทั้งเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง อามาประกอบการพิจารณาด้วยนะคะ ทั้งนี้การเพิกถอนการเป็นผู้ทิ้งงานจะมีผลต่อเมื่อปลัดกระทรวงการคลังได้สั่ง เพิกถอนการเป็นผู้ทิ้งงานและก็ได้แจ้งเวียนการเพิกถอนรายชื่อผู้ทิ้งงานแล้วนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจจะมารับฟังแนวข้อสอบนะคะ ดิฉันได้ทำแนวข้อสอบเอาไว้หลายคลิปหลายตอนแล้วนะคะ แนวข้อสอบจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องนะคะสำหรับผู้ที่จะเตรียมตรวจสอบในหลักสูตร บี หนึ่ง บี สอง บี สาม แล้วก็หลักสูตร ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ ที่ช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ กดเข้ามาที่ชื่อช่องที่เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็กดเข้ามาแล้วก็จะมี หัวข้อ playlist แสดงอยู่นะคะ กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่หัวข้อ playlist จะมีช่องเอ่อห้องต่างๆนะคะ ที่ดิฉันทำเอาไว้นะคะ จะมีห้องแนวข้อสอบ ห้องแบบทดสอบหลังการเรียน ห้องเนื้อหาวิชานะคะ หรือว่าน้องแมวน่ารักน่ารักนะคะ ท่านใดสนใจหรือว่าจะเข้ามาดูหรือมาฟังกันก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูมาชมกันได้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณแล้วก็ขอสวัสดีนะคะ อี พี หน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ